หลังจากที่เราได้ว่านหางจระเข้ มาแล้วนะคะ เลือกใบที่ใหญ่ๆนะคะ เลือกกาบที่ใหญ่ๆ เพราะว่าเขาจะมีเนื้อเยอะนะคะ หลังจากล้างกาบทำความสะอาดแล้วนะคะ เราจะมา ปอกค่ะ วิธีการปอกก็หั่น หั่นแบบนี้ก่อนนะคะ ตรงด้านหางนี่ก็ ถ้ามันเนื้อน้อยก็ไม่ต้องเอานะคะ แล้วเราก็ ตัดขอบข้างๆนี้ก่อน เพื่อที่จะได้ ปอกง่ายๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อเยอะมาก เห็นไหม เนี่ย แบบนี้นะคะ เนื้อเยอะ เราใช้กาบใหญ่ๆนะคะ จากนั้นเราก็ปอกค่ะ เขาจะเป็นเมือกนะคะ เห็นไหม ถ้าหากว่าเป็นกาบเล็กเราก็จะปอกยากเนาะ อันนี้มันกาบใหญ่เราก็จะปอกค่อนข้างง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาปอกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้กาบใหญ่เขาก็จะมีเนื้อเยอะแบบนี้นะคะ เนี่ยจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า เดี๋ยวพี่จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เห็นไหมถ้าเกิดว่ามันว่านหางจระเข้ที่กาบเล็กๆเราก็จะ หั่นได้ยากเนาะ อันนี้ก็หั่น หั่นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมยางเยอะเลยเดี๋ยวเราจะไปเอายางออกนะคะ โดยการล้างให้สะอาดผ่านน้ำหลายๆน้ำเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ล้างจนเมือกออกหมดแล้วเห็นไหม นี่ เมือกออก หมดแล้วเราก็จะได้แต่เจล ใสๆแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ไปดูกันเลย จากนั้นเราจะเอาว่านหางจระเข้ที่ หั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มา ต้มด้วยน้ำเกลือค่ะ เพื่อ เพื่อที่จะให้เขาสุกแล้วก็ลดความขม เดี๋ยวเราจะมาต้มกันนะคะ ต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นี่นะคะ เราจะต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ สังเกตว่าเมื่อเนื้อของว่านเนี่ยเขาขาวใสแล้วเนี่ย แปลว่าสุกแล้วนะคะ หรือว่าเราจะลองชิมดูก็ได้นะคะว่าเขายังมีรสขมอยู่ไหม เนี่ย ใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้มอีกสัก ห้านาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักพักขึ้น ตักขึ้นจากน้ำต้มแล้วก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทำขั้นตอนของ น้ำเชื่อมกัน น้ำเชื่อมนะคะ สูตรนี้พี่จะใช้น้ำสองถ้วยตวงนะคะ ใส่น้ำสองถ้วยนะคะ สูตรนี้พี่ใช้สองถ้วยแล้วก็ น้ำใบเตย ใส่ใบเตยเข้าไปนะคะ ต้มนะคะ ความหวานนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายลงไปจะเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวได้หมดเลยนะคะ แล้วความหวานก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ ว่านหางจระเข้ลอยแก้วนะคะ หอมกลิ่นใบเตย หอมมากเลยนะตอนนี้ แล้วก็ความหวานก็ไม่เยอะนะคะ ความหวานแล้วแต่นะคะ อันนี้น้ำน้ำตาลครึ่งถ้วยนี่คือแบบกำลังหวานกำลังพอดีนะคะ กับน้ำสองถ้วย เดี๋ยวเราจะ เวลาเราจะทานนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เอาเข้าตู้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็ เอาไปเข้าช่องตู้เย็นให้เย็นๆนะคะ หรือว่าจะ ทานแบบใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ เนี่ย เห็นไหม อุ้ยสีสวยมากเลยนะคะ นี่ ทางเลือกใหม่สำหรับใครที่มีว่านหางจระเข้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ใช้แค่เพื่อบำรุงผิวอย่างเดียวนะคะ ยังสามารถเอามาทำของหวานรับประทานได้นะคะ ใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลองทำทานดูนะคะ นี่ว่านหางจระเข้ลอยแก้ว ง่ายแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ไม่หวานด้วย ลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อย แล้วก็มีประโยชน์นะคะลองทำดูนะคะว่านหางจระเข้ลอยแก้วเมนูแนะนำสำหรับช่วงนี้นะคะอากาศร้อนๆทำแล้วใส่ตู้เย็นหรือว่าทานกับน้ำแข็งเย็นๆชื่นใจ ไปค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ